ถอดคาถาหลังเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐตามคำขอของแฟนช่องรายการ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทกันอีกครั้งครับ ในตอนนี้นะฮะต้องบอกไว้เลยว่าเป็นคำขอเมื่อปีที่แล้วจากแฟนช่องของเรานะครับ ชื่อผมขออ่านก่อนนะครับ คุณตรินกิตติชัยเดี๋ยวมีขึ้นนะครับว่าแกขอว่ายังไงนะก็บอกว่ารบกวนช่วยอ่านอักษรรอบยันหลังเหรียญหลวงพ่อแดงให้หน่อยครับเขาว่าเป็นคาถาที่ใช้สวดอาราธนาวัตถุมงคลของท่านแต่มี2แบบไม่แน่ใจว่าอ่านแบบไหนดีนะครับ 1 เมอะมะอุชาติมะอะพุทธสังมินะชาลิติเอหิมาเรหินะโมพุทธยะมะอุนะ1นะครับที่แกบอกมานะ2นะครับเมอะมะอุหะอิอะปะพุทธสังมินะชาลิติเอหิมาเรหินะโมพุทธยะมาอุนะครับมี2อย่างนะแกขอบคุณมาด้วยนะซึ่งตอนนั้นนะครับเนื่องจากว่ามันรันมาเรื่อยๆนะก็ยังไม่ได้ทำตามคำขอของคุณตรินสักทีหนึ่งนะก็ครั้งนี้นะครับก็ยกนำคำขอของคุณตรินมาเฉลยกันในคลิปนี้เลยนะครับใครอยากรู้ว่าอ่านอย่างไรนะที่จริงแล้วอ่านอย่างไรนะครับโปรดติดตามได้ในคลิปนี้นะทีนี้ก่อนจะไปถึงในเรื่องของเหรียญหลวงพ่อแดงแล้วก็ยันที่อยู่ในเหรียญนะหลวงพ่อแดงมาทราบประวัติกันคร่าวๆนิดนึงนะเอาใจคนเมืองเพชรนะฮะเพราะว่าหลวงพ่อแดงเนี่ยท่านเป็นพระคณาจารย์สำคัญเลยแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ท่านอยู่วัดเขาบันไดอิฐนะในตัวอำเภอเมืองหลวงพ่อแดงเนี่ยท่านเกิดปี 2421 อายุเกิดของท่านเนี่ยหรือปีเกิดของท่านเนี่ยปีเดียวกับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเลยแต่ถ้าว่าหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเนี่ยท่านอายุสั้นกว่าหลวงพ่อแดงท่านมรณภาพปี 2500 นะในขณะที่หลวงพ่อแดงเนี่ยทำเหรียญครั้งแรกเนี่ยอายุประมาณ 82 ปีท่านมามรณภาพเนี่ยปี 2517 นะถือว่าอายุมากทีเดียวเลยนะครับและท่านก็อายุมากกว่าหลวงปู่โต๊ะนี่ประมาณ 7 ปีหลวงพ่อแดงเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะฮะท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะอันนี้คือเรื่องเล่านะที่เคยฟังมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ท่านบวชกับพระญาณวิสุทธิ์วัดแก่นเหล็กนะฮะเป็นอุปัชฌาย์ของท่านนะแล้วก็มีพระอธิการเปลี่ยนวัดเขาบันไดอิฐเนี่ยเป็นพระกรรมวาจาจารย์แล้วก็มีพระอาจารย์อ่ำวัดทองนพคุณเนี่ยเป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับได้รับฉายาว่ารัตโตนะซึ่งรัตโตเนี่ยก็ตามชื่อท่านเลยท่านชื่อแดงนะรัตโตก็แปลว่าแดงนะท่านพอบวชแล้วเนี่ยท่านก็เคร่งครัดในพระธรรมวินัยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของปริยัตินะท่านก็มีการเขียนนะคู่มือของพระภิกษุเนี่ยโดยตนเองเลยนะฮะท่านก็ศึกษาเรื่องของสมถกรรมฐานนะส่วนใหญ่นะฮะท่านศึกษากับพระอาจารย์เปลี่ยนนี่แหละนะวัดเขาบันไดอิฐซึ่งหลายคนไม่ทราบนะว่าพระอาจารย์เปลี่ยนเนี่ยนะครับเป็นพระอาจารย์ที่มีความสามารถในเรื่องของพลังจิตตานุภาพมากเหมือนกัน วัตถุมงคลของพระอาจารย์เปลี่ยนเนี่ยนะท่านจะทำเป็นหมากทุยนะบางทีเนี่ยไปเล่นเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าอาจจะเล่นผิดสำนักกันได้นะหลวงปู่เปลี่ยนวัดกับบันไดอิฐนี้ก็เก่งเหมือนกันเรื่องของการทำหมากทุยนะทีนี้หลวงพ่อแดงเนี่ยก็ศึกษากับหลวงพ่อเปลี่ยนนะครับไม่พอนะท่านยังเดินทางไปศึกษากับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าท่านจะได้วิชาอะไรไปบ้างแต่ว่าหลวงพ่อฉุยเนี่ยท่านก็เป็นพระเถระรูปสำคัญนะเหรียญของท่านเนี่ยก็ติดใน top 5 นะครับของเหรียญในประเทศไทยนะครับที่มีค่านิยมส่วนราคาสูงนะเขาเรียกว่าเบญจภาคีเลยนะ ทีนี้อีกวิชาหนึ่งนะจะพูดถึงไปไม่ได้คือหลวงพ่อแดงเนี่ยท่านศึกษากับหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนะสังเกตได้ว่ามียันสำคัญเนี่ยของหลวงพ่อแช่มเนี่ยนะครับอยู่ในไพ่ยันแดงของหลวงพ่อแดงเนี่ยจำนวนมากเลย ที่เป็นคล้ายๆนะอุตรังอ่ะเขาจะเรียกชื่ออีกนะหนึ่งนะก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแช่มอยู่นะครับแล้วก็หลวงพ่อแดงเนี่ยท่านก็เดินทางไปหลายที่เนาะก็ไม่รู้ว่าท่านจะศึกษากับใครบ้างแต่คร่าวๆเนี่ยรู้ว่าเท่านี้นะนอกจากนี้เนี่ยหลวงพ่อแดงเนี่ยนะครับท่านยังเป็นสาธรรมิกกับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง แล้วก็หลวงพ่ออินวัดยางนะครับหลวงพ่อโศกวัดปักคลองมังคกด้วยนะฮะแล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านเลยทีเดียวนั้นเรียกว่าโอ้โหพ่อแดงเนี่ยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใคร ทีนี้สิ่งที่ทำให้หลวงพ่อแดงเนี่ยท่านมีชื่อเสียงก็คือปีประมาณ 2479 นะมันเกิดโรคระบาดในสัตว์นะฮะวัวควายล้มตายไปมากเลยนะก็ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขายึดเรื่องของการเกษตรเป็นหลักนะการเกษตรนี่เป็นหัวใจของชาวบ้านเลย หลวงพ่อแดงก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนะฮะท่านก็อยากจะให้เป็นกำลังใจชาวบ้านเนี่ยท่านก็ทำผ้ายันชนิดหนึ่งเป็นผ้ายันแดงนะผ้ายันสีแดงนะท่านก็ลงโอ้โหสารพัดยันเลยนะครับท่านก็แจกชาวบ้านไปชาวบ้านก็เอาไปใช้โอ้โหปรากฏว่าจะด้วยเหตุบังเอิญนะครับหรือว่าอย่างไรไม่ทราบไวรัสมันปรับตัวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ คือว่าคนบ้านไหนนะครับที่มีผ้ายันของท่านเนี่ยวัวควายเนี่ยไม่เป็นโรคระบาดนั่นก็แปลกเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้พลังศรัทธาเนี่ยมุ่งตรงมาที่วัดเขาบันไดอิฐนะทีนี้เนี่ยปี 2502 เนี่ยหลวงพ่อแดงเนี่ยท่านได้รับยศเป็นพระครูยานวิราชนะพระครูยานวิราชเนี่ยโหเป็นยศของท่านเลยนะครับชาวบ้านก็อยากจะทำเหรียญเป็นที่ระลึกเพื่อเป็นเกียรติประวัติของท่านนะปี 2503 เนี่ยจึงทำเหรียญหลวงพ่อเป็นครั้งแรกนะและเหรียญนี้เองนะครับที่เราเนี่ยจะมาสาธิตและมาเฉลยด้วยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจหลังเหรียญของท่านเนี่ยเขียนอย่างไรบ้างนะจะบอกให้เลยนะครับอ่านตรงๆนะครับอย่างที่แฟนช่องเนี่ยส่งมาเนี่ยจะถูกหรือผิดหรือไม่นะครับไปดูกันตอนสาธิตนะครับสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ดีนะครับก่อนที่จะทำการสาธิตเรื่องของคาถาหลังเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหรือจะทำการถอดหัวใจต่างๆนะครับหรือการสาธิตการเขียนยันหลวงพ่อแดงนะครับก็ขออาราธนาหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับจงมาเป็นประจักษ์พยานและเป็นประธานหากผู้ใดนำยันของหลวงพ่อแดงเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องในทางที่เป็นกุศลก็ขอมีความเจริญงอกงามหากผู้ใดที่นำความรู้และก็เลขยันของพ่อแดงไปใช้ในทางที่เป็นอกุศลก็ขอให้แพ้ภัยตนเองไม่สามารถใช้วิชาได้ครับสาธุสาธุสำหรับนะครับการสาธิตในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับที่เป็นกิมมิคของช่องของเราก็คือเราตั้งจากคำขอของผู้ชมนะไม่ได้ทำตามใจของคนจะทำอย่างเดียวนะครับก็คือร่วมกันคิดร่วมกันทำมาแหละนะนี่คือกิมมิคของรายการเรานะโดยเฉพาะเรื่องของเลขยันต์นะคือคุณตรินเนี่ยแกมีข้อสันนิษฐานนะแกคงจะอ่านเป็นนะครับในเรื่องของเหรียญเนี่ยแกคงจะอ่านไปแต่แกคงสงสัยนะแกก็ตั้งข้อสันนิษฐานนะว่าเอ๊ะข้อที่1นะผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะข้อที่1นะและข้อที่2เนี่ยเป็นอย่างไรนะแกบอกว่ายันเนี่ยมันอ่านว่าเม อะ มะ อุหัวใจชุดแรกเนี่ยตรงนะครับเมอะมะอุเหมือนกันเมอะ มะอุนะครับ2ชุดแรกเนี่ย ชาติอะมะ ชุดที่2อ้าวเริ่มไม่เหมือนกันแล้วนะดูนะ หะอิอะปะนะ ดูตรงนี้ไว้นะท่านผู้ชมนะท่านดูตรงนี้ไว้นะเริ่มไม่เหมือนกันแล้วนะครับ จุดหนึ่งนะ3นะครับพุทธสังมิ พุทธะนะ สังนะครับผมจะเขียนขอมซะอีกแล้วนะสอเสือ สังมินะครับอันนี้พุทธสังมิเหมือนกันมันก็อ่านพอได้แหละนะพุทธสังมินะครับ ชุด3เหมือนนะชุด1เหมือนชุด1เหมือนชุด1เหมือนชุด3เหมือนนะครับ ต่อมานะณชาลิติเหมือนกันนะชาลิติ ลิตินะณชา ลิตินะครับ ต่อมาเอหิมาเลหิเอหิ มาเลหิ เอหิ มาเลหิ ต่อมานะโมพุทธายะมะอุอ้าว นะ โม พุท ธายะมะอะอุ นะโม พุท ธายะ มะอะอุนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างเหมือนกัน 99% นะมีแค่คาถาบท2เนี่ยนะครับที่ไม่เหมือนกันนะที่แกถามมามันจะเป็นยังไงครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่แกตั้งคำถามนะจะเป็นชาติ อะมะแกบอกอะมะหรือเปล่าอะมะหรือเปล่านะครับกับหะอิอะปะนะก็จะเหลือแค่นี้แหละนะที่เป็นปัญหาว่าวันนี้ผมนะอาจารย์วุฒิศิลปะพระเวทเนี่ยจะมาช่วยในการไขว่าเอ๊ะมันควรเป็นคาถาอะไรกันแน่นะก็ตั้งเป้าไว้นะฮะว่า ชาติอะมะนะครับหนึ่งนะใช่ไหม ชาติอะ มะนะสองหะ อิ อะปะนะครับ1หรือ2นะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับที่ดูคลิปนะลุ้นไว้นะครับท่านลองดูนะว่าจะไปออกมาเป็น1หรือ2นะแต่ก่อนจะไปเฉลยว่าเป็น1หรือ2มาดูกันก่อนนะครับเหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะมีเหรียญพ่อแดงขึ้นให้ดูนะเป็นหลังเหรียญให้นะครับด้านหน้าเนี่ยคงไม่ต้องสงสัยนะเขียนพระครูยานวิราชนะครับข้างหลังเนี่ยเขาจะมียันชนิดหนึ่งยันชนิดนี้เดี๋ยวผมขอทิ้ง ให้ติดตามไว้แล้วกันนะครับว่ายันชนิดนี้จะชื่ออะไรนะ ผมได้สอบถามกับพระอาจารย์ช้างนะวัดช่องลมซึ่งพระอาจารย์ช้างไปเรียนมาตัวนี้นะครับถามว่าชื่ออะไรนะครับผมขออิฟไว้ก่อนนะขออิฟไว้ก่อนนะไม่บอกในคลิปนี้นะแต่ผมรู้และว่าเป็นในด้านเรื่องของมหาอุดนะมหาอุดแล้วก็ในด้านเรื่องของการป้องกันภัยต่างๆนะแต่ขออิฟไว้ก่อนนะว่าไม่บอกชื่อนะครับแต่จะเขียนให้ดูว่าเนี่ยเหรียญพ่อแดงตรงกลางเป็นอย่างนี้นะ นี่ข้างบนลงแบบนี้นะครับ เม อะ มะ นะดูตามไปเลยนะครับอุอันนี้ยังไม่เฉลยนะเขาลงแบบนี้นะครับ มันอ่านได้หลายแบบนะมันหอหีบก็เหมือนนะแล้วก็ลงอย่างนี้ ลงแบบนี้หรือด้วยติหรืออิก็ได้นะเป็นไปได้นะแล้วก็ ลงแบบนี้นะฮะลงแบบนี้ นะแล้วก็ลงแบบนี้ นะครับนะต่อมาอันนี้ง่าย พุทธสังมิ นี่พุทธสังมิง่ายนะครับ ต่อมา ตัวนี้ก็อ่านยากเหมือนกันนะครับ แต่มันอ่านว่าเอหินะเอหิ มา เล หินะครับ ต่อมานะโมพุทธายะ อันนี้รู้อยู่แล้วเนาะชัวร์อยู่แล้วว่านะโมพุทธายะแน่ไม่เป็นอื่นแน่ ทายะ มะอาอุนะครับมะอาอุ นะขอเขียนวัดหน่อยแล้วกันวันนี้นะครับ ตรงนี้นะ ชัวร์แล้วว่าถูก ตรงนี้นะชัวร์ว่าถูก ตัวนี้น่าจะถูกหมดเลยนะ ผมจะบรรยายนะครับว่าหัวใจอักขระแต่ละอักขระเนี่ยมันคืออะไรนะครับ หลวงพ่อแดงท่านจะนำด้วยนี่ฮะ ตัวนี้นะฮะเขาเรียกว่าหัวใจปาติโมกข์นะ หัวใจปาติโมกข์เนี่ย ก็หมายถึงว่า 4 อย่างที่พระเนี่ยเป็นปาราชิกเนี่ยกระทำแล้วจะสิ้นความเป็นพระได้แก่อะไรบ้างอะเมถุนนะครับ เมถุนส่วนอะเนี่ยอะมาจากคำว่าอทินนาขโมยของคนเมถุนนี่คือเสพกามอะนะครับไม่ว่าจะเสพกับสัตว์เสพกับสตรีเสพกับบุรุษด้วยกันนะเนี่ยเมถุนนะอะเนี่ยอทินนานะครับมะเนี่ยมนุสสวิคาหังนะครับมนุสสวิคาหังเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นการฆ่าคนนะฆ่าเอาพรากชีวิตเนี่ยนะครับพรากชีวิตมนุษย์เนี่ยนะครับแล้วอุเนี่ยมันมาจากอุตริมนุสธรรมเนี่ยก็คือตั้งจากหัวใจปาติโมกข์ก่อนนะทีนี้เนี่ยตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดทีหลังนะพูดตัวอื่นก่อนพุทธสังมิเนี่ยเขาเรียกว่ายอดศีลมันมาจากพุทธังสนังคัจฉามิธัมมังสนังคัจฉามิสังฆังสนังคัจฉามินี่หัวใจเขาเรียกว่ายอดศีลคือหมายถึงว่าก่อนที่จะรับศีลเนี่ยต้องรับไตรสรณคมก่อนนะครับส่วนเอหิมาเรหิเนี่ยเป็นคาถาเรียกคนนะคาถาเรียกคนเอหิเอหิจงมาเนี่ยนะครับเอหิมาเรหิเนี่ยเป็นคาถาเรียกคนนะพวกเมตตาค้าขายเนี่ยนะครับเอหิมาเรหิเนี่ยนะนะโมพุทธายะเนี่ยก็ชัดเจนครับหัวใจพระเจ้าพระพุทธเจ้า5พระองค์นะฮะมะอุเนี่ยหัวใจพระไตรปิฎกนะครับทีนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าอะไรเอามาดูกัน ผมขออนุญาตทบก่อนนะครับ เขาเขียนอย่างนี้นะฮะ นี่แล้วก็เขียนมันเป็นได้ทั้งตินะ แล้วก็ แล้วเขียนอย่างเงี้ยนะเขียนอย่างเงี้ยมันก็เดาได้หลายทางเนาะหนึ่งเลยนะฮะที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยว่าช่างแกะเนี่ยของพ่อแดงเนี่ยคือเห็นลายมือยังไงแกะตามลายมือนั้นนะครับคำนี้เนี่ยมันเป็นอะไรไปได้บ้างหนึ่งนะฮะถ้าจะเป็นก็คือหอหีบของขอมนะสองเนี่ยบอใบไม้ ของไทยนะครับบอใบไม้ของไทยนะครับเวลาเขียนภาษาขอม ต่อมานะครับปอปลาที่เขียนอาจจะเขียนผิดแบบอะจริงๆปอปลามันต้องเขียนอย่างนี้นะคำว่าปลาเนี่ยนะครับนะส่วนอันนี้นะค่อนข้างชัดนะครับแต่ว่าเหรียญมันก็แกะอาจจะอ่านว่าติก็ได้นะติหรืออิก็ได้นะครับแต่ค่อนข้างชัดว่าเป็นอิตัวนี้น่าจะเป็นอิแน่นอนส่วนตัวนี้แบบแรกเนี่ยเขาบอกอะนะครับแบบแรกอะนะเป็นอะได้ไหม ส่วนใหญ่ก็คือเป็นอะอะแน่นอนนะครับส่วนปะ เป็นไปได้ทั้งปะแล้วก็มะแต่ผมไม่เห็นขีดนะถ้ามะเนี่ยขีดมันจะต้องอย่างนี้นะอันนี้คือมะนะแต่เขาแกะเหรียญแบบนี้ผมเลยเชื่อว่าปะนะ ทีนี้ผมก็ชักมารวมกันนะอ่ะนี่นะครับ มันก็ค่อนข้างไม่ยากแล้วนะครับทีนี้เนี่ยพออ่านเนี่ย ตัดช้อยน้อยลงตัดช้อยน้อยลงแล้วนะครับ มันก็ควรจะกลายเป็นอ่านว่า ปาก็ได้บาก็ได้อันนี้หะก็ได้นะ หะอิ บาอิปาอินะครับนะอะนะครับอะยกมาอะยกมา อันนี้นะครับเป็นปะนะครับนะปะ นะฮะ หลังจากที่ทำการถอดรหัสแล้วเนี่ยพบว่าบาอิอะปะไม่มีในหัวใจคาถา108หะอิอะปะก็ไม่มีในหัวใจคาถา108แต่ปาอิอะปะเนี่ยมีนะครับปาอิอะปะเนี่ยผมเชื่อว่าผมเฉลยเป็นที่แรกนะครับในบทความต่างๆไม่เคยปรากฏนะว่ามีการเฉลยยันชุดนี้นะครับว่าเป็นหัวใจอะไรนะครับขอเฉลยในรายการศิลปะพระเวทว่าหัวใจนี้จะอ่านว่าปาอิอะปะนะครับคือหัวใจ ศีลพระนะครับนะอยู่ในหัวใจ108นะ ดังนั้นแล้วนะครับขอเฉลยเลยว่าเป็นหัวใจศีลพระนะครับส่วนตัวย่อแต่ละตัวน่าจะสันนิษฐานว่าเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับปาราชิก4นะครับอย่างปาเนี่ยก็คือปานาติปาตาคือไม่มีฆ่าสัตว์เนี่ยมันอาจจะไปตรงข้ามกับตัวที่เป็นมะนั่นแหละนะมุสวิคหังเนี่ยนะครับก็คือไม่ฆ่าสัตว์อะไรพวกนี้มันจะเป็นสิ่งตรงข้ามกันนะดังนั้นแล้วเนี่ยปาอิอปะในตำราพระเวทเนี่ยนะครับเขาเรียกหัวใจศีลพระนะดังนั้นแล้วนะครับเฉลยเลยนะครับว่าทั้งสองสันนิษฐานจากแฟนช่องเนี่ยก็ไม่ใช่ทั้งสองอย่างนะครับก็เป็นหัวใจศีลพระดังนั้นแล้วนะครับผมจะขอเขียนใหม่นะ นะอันนี้เป็นยันนะครับเป็นยันนะที่หลวงพี่ช้างวัดช่องลมเนี่ยแกบอกสูตรมานะว่าลงด้วยอะไรบ้างนะแต่ผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับขอคุณหลวงพี่ช้างไว้ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็นี่ก็จะกลายเป็นนี่ เมอะมะอุ นะอันนี้ถ้าเขียนใหม่นะเขียนตามอักขระนะครับก็จะกลายเป็นปาอินะอะ ปะนะครับนี่ปาอิอะปะนะครับอันนี้คือพุทธสังมินะพุทธ สัง มิ นะอันนี้เขียนดูยากหน่อย เอ หิ มา เร หิ นะโมพุทธายะนะ โม พุทธายะแล้วก็มะอะอุนะ นี่ครับ อ่านว่าเมอะมะอุปาอิอะปะ พุทธสังมิเอหิมาเรหินะโมพุทธยะมะอะอุนะครับถ้าข้อสันนิษฐานจากแฟนช่องเป็นจริงนะเขาบอกว่าเหรียญนี้นะครับจะอาราธนาด้วยคาถาไหนก็ต้องอาราธนาด้วยคาถานี้นะครับเริ่มจากเมอะมะอุปาอิอะปะนะครับพุทธสังมิเอหิมาเรหินะโมพุทธยะมะอะอุนะครับก็ขอเฉลยไว้ณที่นี้นะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอยกคำสอนนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนี่ยที่ท่านสอนลูกศิษย์ขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่พระของท่านเนี่ยแขวนแล้วจะไม่ตายโหงท่านบอกว่าผีตายโหงมีให้เห็นเยอะแยะไป แล้วก็บอกว่าพระของท่านเนี่ยใส่แล้วผีจะไม่มารบกวน แต่คนที่พูดจาหยาบคายนะท่านเน้นย้ำนะโดยเฉพาะหยาบคายถึงบุพการีพ่อแม่ ท่านบอกไว้เลยนะฮะว่าของเหล่านี้ก็จะเสื่อมคลายลง ไม่สามารถคุ้มครองได้เลยนะอันนี้คือคร่าวๆนะผมอาจจะไม่ตรงเป๊ะกับสิ่งที่ท่านพูดนะแต่ท่านก็จะพูดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าเราพูดไม่ดีเนี่ยสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่คุ้มครองเรานะครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับโปรดติดตามในช่องศิลปะพระเวทครับผมสวัสดีครับ